สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันกับช่องหัวนาไทยแลนด์ คือเก่าวันหยุดสุดสัปดาห์ตามเคยมื้อนี้สิพามาให้หัวอาหารปลาอันนี้ที่ นาของผมเองครับ พื้นที่ประมาณ2ไร่ เฮ็ดโคกหนองนา อันนี้ปล่อยน้ำลงแล้วปล่อยปลาแล้วเรียบร้อยเป็นปลานิลครับ ปลานิลเรื่องบรรยากาศท้องทุ่ง นี่ครับบรรยากาศ ท้องไฮ่ไปนะ อันนี้หัวอาหารปลาที่เราจะเอาไปให้มื้อนี้ครับ มาครับให้อาหารปลานำกันเดี๋ยวผมสวยงามลงไปข้างล่าง นี่ อันนี้ก็ล้อมหัวไว้แล้วเรียบร้อย นี่เพิ่งแก้ฝุ่นใส่ฝุ่นเพิ่นเอาเที่ยวเพิ่นเอาขาแก้แถวละ500ครับแล้วก็ ขนขึ้นพร้อมย้ายพร้อม นี่ฮะ น้ำก็เต็มสาแล้วเดี๋ยว พอจังอัน พอน้ำเต็มล้นขึ้นมามันก็สิล้นไปให้นะครับปลามันก็สิแล่นออกไปให้นาเองของมัน สั่นจักหน่อยนะครับกล่องย่างอยู่ นี่ครับปลาโตท่านใหญ่ไปเลยครับผมจะปล่อย โตซ้ำสีซ้ำนิ้วก้อยนี่แหละเดี๋ยวนี้ คนแลนแตกสดๆมาแล้ว นี่ครับ มาครับให้อาหารปลานำกัน ทางไหนน้อสิเห็นทางนี้บ่เห็น ทางนี้สะท้อนแสง นี่ครับน้องสา นี่ครับปลา เห็นตัวปลาปะเนาะ นี่นะครับปลานิลหมันซื้อมาจากประมงครับ ฝ่าห้องมาแล้วครับพี่น้องฝ่ากำลังมืดมาฮะ ตกในแม่มันห่อนมือนี่ ครับ ปล่อยไหลเลยครับอันนี้ปล่อยประมาณ 5,000 ตัว ตรงนี้ตรงยางอ้อมบ้านให้มันอ้อมสระครับ ว่าปลามันไหล เพราะว่าตอนนี้พื้นที่น้ำมันยังแคบอยู่เพราะว่า น้ำมันได้หล่นไปนะครับน้ำมันได้หล่นไปให้นาถ้ามันหล่นไปให้นาเราน้ำมันก็สิเป็นน้ำกว้างกว่านี้ ตอนนี้ปลาก็สิโตใหญ่เร็วครับ หม้องนี้นะครับถมไว้ว่าสิเฮ็ดคอกงัว ยังถ่ายเบิ่งฟาร์มนะครับ นะคอกงัว ครับปลาแล่นนำก้น โอ้ มาแล้วครับฝน นี่ครับพื้นที่2 ไร่ ครับตัวปลา ตัวใหญ่เร็วเลยครับเพิ่งปล่อยได้2 อาทิตย์ จากเอามาเนี่ยโอ้โตซ้ำ ว่ามันซ้ำลูกน้ำเลยนะครับตัวตอนเอามา ตัวน้อยแฮง ตอนนี้รู้สึกว่าใหญ่เร็วอยู่ ให้เบิ่งบรรยากาศครับคิดฮอด ผู้อยู่ไกลคิดฮอดท่งฮอดท่าฮอดบ้านฮอดช่องบ่น้อเนาะ ปลานิลน้อย เดี๋ยวพอมันใหญ่ขึ้นมาเรา ผมกะไว้ว่าประมาณตัวละ7 ขีด 8 ขีดหรือตัวละเกือบโลนี่ผมสิขาย เหมาผู้ใดเห็นคลิปนี้เตรียมมาเหมาเลยครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็ว่าสิเฮ็ดท่ง ว่าสิเฮ็ดนาครับ หม่องนี้ เอาฝุ่นใส่ไว้แล้วเรียบร้อย แล้ววันนี้เนี่ยครับ ระดับน้ำ ถ้าน้ำมันเต็มแล้วมันก็สิพอดีกันกับหว่านข้าว มันก็สิล้นขึ้นมา ข้าวเราก็สิงาม บ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ต้องใส่ปุ๋ยยากนะฮะ เป็นปุ๋ยขี้ปลานะครับ ปลามันสิขึ้นไปขี้อยู่ในไฮ่นา แต่ว่าผมก็ใส่ฝุ่นไว้อยู่ เพราะว่าลอกหน้าดินกับก้นสระเนี่ยขึ้นไปถมที่หม่องหั้นนะฮะ ที่หม่องหั้นก็เฮ็ดคอกงัว ว่าสิเฮ็ดคอกงัว โครงการระยะยาว จักสิได้เริ่มเฮ็ดมื้อใดบุครับ มีงบมีทุนพู้นล่ะ ปลาน้อยแบบนี้มัน เอาเลี้ยงปลาต่อครับ ปลาน้อยแบบนี้มันกินอาหารบ่ค่อยเปลืองดอกครับ มันอีกจักหน่อยมันใหญ่ขึ้นมากว่านี้ มันสิกินอาหารเปลือง อีกประมาณ 2 อาทิตย์ครับ เปลืองอาหารแน่ ตอนนี้มันกำลังหัดกินหัวอาหารอยู่ ครับ น้ำ นี่ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบมือใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ